ตัวละครอย่าง Raiden Shogun เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีมานานแล้ว ที่มีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นการเล่นสาย damage ที่เป็นการเล่นแบบ hypercarry Overload และก็ Raiden Nation ที่มีความสอดคล้องไปด้วยกันทั้งหมด เพราะทั้งทีมนั้นเน้นการใช้ ulti นั่นเอง ถึงแม้ว่าสาย damage เนี่ยก็จะแรงมากๆ แต่ก็ยังสามารถไปเล่นกับทีมไม้ด้วยการที่เล่นไรเดนสาย EM ที่เน้นการระเบิดมะเฟืองโดย skill ธาตุ แนะนำได้แค่นี้ก่อน เราไปดู skill กันดีกว่านะครับ ซึ่งขอข้ามในส่วนของการโจมตีปกติเลยนะครับ เพราะว่าการโจมตีปกติเนี่ยเรียกได้ว่าไม่จำเป็นเลยนะครับ ขอเข้าสู่ skill ธาตุนะครับ ซึ่ง skill ธาตุเนี่ยก็จะเป็นการทำงานดังนี้ครับ เวลากดเนี่ยก็จะทำ damage ให้ 1 ครั้ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย25 วินาทีเนี่ยก็จะมี damage ชาร์จไฟฟ้าให้ต่อเนื่องนะครับ เป็น damage ไฟฟ้านั่นเองนะครับ มี cooldown 10 วิ เรียกได้ว่า uptime 100%กันทีเดียว เพราะว่า ระยะการทำงานเนี่ยมันมากกว่า cooldown นั่นเองนะครับ แล้วก็ ยังมี skill เสริมอีกอันหนึ่งนะครับที่จะช่วยในการ buff ulti ของเพื่อนร่วมทีมนะครับตามพลังงานของตัวนั้นที่ใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวของเจียงหลิงเนี่ยที่ใช้พลังงานธาตุอยู่ที่ 80 หน่วยนะครับ ก็จะเอาตัวคูณตัวนี้มาคูณกับ 80 นะครับ ก็จะได้โบนัสความเสียหายของ ulti นั่นเองนะครับ ในส่วนของการ buff ตรง skill ธาตุตรงนี้นั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะสร้างวงแหวนขึ้นมานะครับ โดยวงแหวนเนี่ย จะขอเรียกง่ายๆว่าเป็นวงแหวน resolve แล้วกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย จะมีผลอะไรนะครับ ก็จะมีผลที่เป็นการเก็บ stack นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิด มันมีเยอะนะครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายของ ulti ในการ burst นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะต้องเก็บยังไงนะครับ ก็คือจะมีการเก็บอยู่ 2 วิธีนั่นเองนะครับ ก็คือการที่มีการเก็บอนุธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ในทีมมีการเก็บอนุธาตุนะครับ หรือว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยในทีมคนอื่นนะครับ ใช้ ulti นั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่ม stack resolve นั่นเองนะครับ ด้วยส่วนของ ulti เนี่ยก็จะเป็นการเมื่อเรากดนะครับ ก็จะเป็นการ burst 1ครั้งนะครับทำความเสียหายนะครับ โดยจะเอาโบนัสจาก resolve stack ที่เราเก็บมาเมื่อกี้ครับ มาใช้ในการเพิ่ม damage ในส่วนนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเคลือบ ไฟฟ้านะครับ 7 วินาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวคูณของการโจมตีที่มันเกิดจากการเคลือบตรงเนี้ยก็จะอยู่ในส่วนของ ulti เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้โจมตีปกติเนี่ยเราไม่จำเป็นเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ท่าเนี่ยในการตีมอนนะครับ ก็จะเพิ่มพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยเช่นกันนะครับ มี cooldown ที่ 18 วิ และใช้พลังงานอยู่ที่ 90 หน่วยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าไรเดนเนี่ยใช้พลังงานธาตุเยอะมากๆนะครับ เรียกได้ว่าเยอะที่สุดในเกมเลยนะครับ แต่ว่า ในการปั้นฟื้นฟูเยอะๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แค่ว่าเราจะใช้ในการวน rotation เพื่อให้กด ulti ได้ตลอดเวลานะครับ แต่มันจะมีในส่วนของการที่ตัวละครตัวเนี้ยจะมีพรสวรรค์ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้ทุกๆ 1%เนี่ยที่มันเกิดมาจาก 100 เนี่ยจะทำให้ความเสียหายของ ulti และก็โบนัส ธาตุไฟฟ้าเนี่ยเยอะขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ โดยทุกๆ 1%เนี่ยก็จะเท่ากับ 0.4 นะครับที่จะให้ ในส่วนของโบนัสไฟฟ้านะครับ ซึ่งของผมเนี่ยผมปั้นอยู่ที่ พลังงานฟื้นฟูอยู่ที่ 260 นะครับ ซึ่ง 160 มันเกินมาจาก 100 นะครับ โดยเอา 160 เนี่ยมาคูณกับ 0.4 จะทำให้โบนัสไฟฟ้าของผมเนี่ยมันอยู่ที่ 60% นั่นเองนะครับ โดย stat ที่มันขึ้นเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องจัดทีมให้ตัวละครตัวนี้ออกมาเล่นก่อนนะครับ ถึง stat จะขึ้นนะ ในส่วนของอาวุธเนี่ยมีอะไรน่าใช้กันบ้างนะครับ แน่นอนนะครับ ในส่วนของอาวุธเนี่ย แนะนำที่สุดก็คือประจำตัวครับ เพราะว่าประจำตัวเนี่ยจะมีการให้ฟื้นฟูนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาค่าฟื้นฟูของเราเนี่ยแปลเปลี่ยนเป็นค่า ATK นะครับ เพื่อให้ตัวละครตัวนี้ทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ และหลังจากกด ulti เนี่ยก็ยังมีการให้ฟื้นฟูขึ้นอีก เรียกได้ว่า ฟื้นฟูกันไปจนเต็มนะครับ ยิ่งทำฟื้นฟูเยอะก็ยิ่ง ATK เยอะนะเองนะครับ ในส่วนของ Engulfing Lightning ที่เป็นประจำตัวครับผม และอีกชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าเป็นหอกเทพเลยนะครับ ที่ใส่ได้แทบทุกตัวที่ใช้กับหอกนะครับ ก็คือ โฮมานั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่ม HP และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเพิ่ม ATK ตาม HP นะครับ เมื่อ HP ต่ำกว่า 50% เนี่ยก็จะเพิ่ม ATK ขึ้นอีก เรียกได้ว่าค่า ATK ในส่วนของ Raiden เนี่ยที่มันค่อนข้างขาด ATK อยู่แล้ว ก็จะมีในส่วนของโฮมาเนี่ยที่ช่วยเติม ATK ด้วยนะครับ แล้วก็ออฟลองของอาวุธชิ้นเนี่ยเป็นค่าความแรง cri นั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้ปั้น stat ได้ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียของชิ้นเนี่ยมันไม่ได้มีฟื้นฟูให้ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของ damage เนี่ยก็จะมีในส่วนของ พวก cri เนี่ยหรือพวก ATK เนี่ยที่จะให้ทดแทนนะครับ แต่มันจะขาดของค่าฟื้นฟูนะครับ ก็ไปเน้นทำ stat ในส่วนนั้นได้นะครับ และอาวุธชิ้นถัดไปเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ผมค่อนข้างช้ำใจมากที่สุด เพราะว่า เดี๋ยวจะมีภาพตรงนี้นะครับ โดยจะให้ภาพมันบรรยายนะครับ Skyward Spy นะครับ โดยอัพลองของอาวุธชิ้นเนี่ยมีการให้เป็นฟื้นฟูนะครับ ซึ่งถือว่าโอเคใช้ได้ถึงมันไม่ได้เยอะแต่ก็โอเคนะครับ แล้วก็มีการให้ cri rate อีก 8% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ ที่ในส่วนนี้ที่ได้ใช้นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ เป็นเหมือนกับผม <laughs> ก็คือลด rate แต่ไม่ต้องกลัวไปนะครับ เพราะว่าอาวุธ4ดาวเนี่ยดีๆมีให้ใช้นะครับ ก็คือเป็น The Catch ซึ่ง The Catch เนี่ยหาได้จากการตกปลานะครับ ซึ่ง ก็มีความสามารถดังนี้นะครับ ก็คือเป็น หอกตัวเนี้ยให้เป็นฟื้นฟูนะครับ 45% ซึ่งค่อนข้างโอเค เยอะนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่ม ulti นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้ cri rate ulti ด้วย เรียกได้ว่าเป็นหอกเนี่ยที่เหมาะสมกับไรเดนมากๆนะครับ นอกจากจะเพิ่มความเสียหาย ulti แล้วยังมี cri rate ของ ulti ให้ด้วยนะครับ ซึ่ง damage หลักๆของตัวเนี้ย เป็น ulti อยู่แล้วนะครับ ซึ่งครบทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับ อาวุธชิ้นนี้ฟรีด้วยขัด 5 เลยนะครับ แต่ต้องขยันหน่อยนะครับ ตกเป็นเดือนเลยนะ ผมอะตกเป็นเดือน โอ้ยขี้เกียจตกปลาใช้เงินแก้ปัญหาเติม BP ครับ The Deathmatch ใช้งานได้นะครับ ก็คือเป็น cri rate มหาศาลเลยนะครับ แล้วก็มี ATK ให้นิดหน่อยนะครับสำหรับจำนวนมอนนะครับ ถ้ามอน 2 ตัว ATK 16 Def 16 ถ้ามีมอนตัวเดียว ATK 24 ไปเลยนะครับ โอเค ใช้ได้ อีกอาวุธชิ้นหนึ่งที่ผมมองว่าโอเคนะครับ ซึ่งเป็นอาวุธในกิจกรรมที่เป็น patch ของมิสกินะครับ โอมายาลาเตะโนโอฮานาชิ โอ้โห ชื่ออ่านโคตรยาก อันนี้ใช้ได้นะครับ ก็คือเวลากด skill ท่าเนี่ย ก็จะเพิ่ม ATK นะครับ เวลาเล่นตัวเนี้ย แต่มันจะต่างจากการลง rotation ของตัวอื่นหน่อย เวลากด skill ธาตุเนี่ย เราก็ต้องกด ulti เลยนะครับ ต้องเก็บ skill ธาตุไว้แล้วค่อยกด ulti เนาะ ซึ่งโดยปกติเวลาผมเล่นผมก็กด skill ธาตุทิ้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยจะต้องกด skill ธาตุก่อนแล้วค่อยกด ulti นะครับ เพราะว่ามันมี ATK หลังจากกด skill ธาตุซึ่งถือว่าใช้ยาก แต่ว่าก็ใช้ได้ โอเค อาวุธสิ้นคิดประจำเกม Genshin Impact Favonius ใช้ได้นะทำเป็นเล่น ก็คือมันจะให้ฟื้นฟูนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Favonius เนี่ยก็จะปั้น stat ยากหน่อยนะครับ แต่ใช้ได้ในการเล่นฟื้นฟูนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราตีติดคีเนี่ย ก็จะมีการ gen อนุธาตุพิเศษนะครับ แล้วเวลาเก็บเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม ulti ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะทำเป็นเล่น ก่อนจะเริ่มในส่วนของ Artifact เนี่ย ผมขอเล่าเป็นเรื่องสยองขวัญสำหรับเกม Genshin Impact ที่ผมเคยเจอมาดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ในภาพเนี่ย ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมหน่อยนะครับ ซึ่งสถานที่เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย จะออกมาได้ยากมากๆ คือแทบจะหาทางออกไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องฟาร์มให้กับตัวนี้ ทำไมผมถึงบอกว่าออกได้ยากหรือออกไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ไรเดนเนี่ยต้องใช้ artifact ชิ้นนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันดีที่สุด ด้วยความที่ว่า artifact ชิ้นเนี่ยมีการให้ฟื้นฟูนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นค่าฟื้นฟูเป็นความเสี่ยง ulti ซึ่งมันค่อนข้างเหมาะนะครับ แล้วทำไมถึงออกยาก เพราะว่าค่า status ที่ตัวละครตัวเนี้ยใช้เรียกได้ว่าใช้เยอะนะครับ ใช้อยู่หลายส่วนแล้วใช้ในปริมาณที่เยอะด้วยนะครับ แยกย่อยในแต่ละส่วนเนี่ยเราต้องใส่อะไรกันบ้างนะครับ ก็คือเป็นนาฬิกาใส่เป็นฟื้นฟูนะครับ ดีสุดนะแล้วก็ถ้วยเป็น ATK เปอร์เซ็นต์หรือเราจะใส่เป็น Electro Bonus ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ว่า ATK ดีกว่านะครับเพราะตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างขาด ATK มากๆนะครับ แต่มาเติมได้เป็นเน็ตได้นะครับ แต่ว่าก็ใส่ให้ดีกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของหมวกเนี่ย cri rate cri damage ตามขาดได้เลยนะครับ แล้วค่า stat เนี่ยขั้นต่ำเราต้องใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คือเป็น ATK นะครับ 1,600 up up นะครับ แล้วก็เป็น cri rate เนี่ย 60 แล้วก็เป็น cri damage 120 ส่วน ER เนี่ย 230 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ใครทำถึงเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของ cri rate cri damage เนี่ยจริงๆไม่ต้องคิดมากก็ได้นะครับ เราทำเป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 2 นะครับได้นะครับ ในส่วนของทีมเนี่ยก็จะมีแยกย่อยเป็น 2 สายนะครับหลักๆนะครับซึ่งจะมีเป็นสาย damage แล้วก็เป็นสาย hyperbloom นะครับเราขอแนะนำเป็นสาย damage กันก่อนดีกว่านะครับซึ่ง damage เนี่ยที่จะแยกย่อยได้อีกเป็น 3 ส่วนนะครับที่แนะนำอีกก็ จะมีทีมที่1นะครับเป็นทีม Raiden Nation นะครับแล้วก็เป็นทีม2ก็คือเป็น Raiden Hyper Carry แล้วก็เป็นทีม Raiden Overload นะครับในส่วนของที่ผมแนะนำนะครับแล้วก็จะมีทีม Nation เนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับก็จะเป็น Bennett Raiden เซียงหลิงซิงชิวนะครับหรือว่าเปลี่ยนจากซิงชิวเป็นเย่หลานก็ใช้ได้นะครับในส่วนของทีม National เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับเพราะว่าในส่วนของสมาชิกในทีมเนี่ยก็จะมีเซียงหลิงกับซิงชิวหรือเซียงหลิงเย่หลานเนี่ยที่จะ damage หลักมาจาก ulti นะครับซึ่งทำให้ในส่วนของไรเดนเนี่ยเรียกได้ว่า ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าพลังงาน ulti ของแต่ละตัวเนี่ยใช้เยอะนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันจะมีการใช้ ulti ที่ต่อเนื่องนะครับทำให้ damage ของ ulti เนี่ยมาทำงานได้ตลอดนะครับในส่วนของทีม Nation แล้วก็มีส่วนของทีม Hyper Carry ที่เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ผมมองว่า cost ของทีมเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะครับก็คือจะมีสมาชิกทีมดังนี้นะครับก็คือเป็นเบเนต ไรเดนซาระแล้วก็คาซึฮะนะครับสามารถเปลี่ยนจากคาซึฮะเป็นไซโอเนนเพื่อความง่ายได้เช่นกันนะครับเปลี่ยนตามความเหมาะสมได้เลยนะครับในส่วนของซาระเนี่ย มันจำเป็นที่ต้องมี C6 ก่อนเพื่อที่จะให้ทีมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนของไรเดนเนี่ยประสิทธิภาพมากที่สุดจะอยู่ที่ C2 นะครับซึ่งเป็นทีมที่ cost มันค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นทีมที่เน้น showcase นะครับเพราะว่า damage per skill shot ของไรเดนเนี่ยจะค่อนข้างสูงที่สุดในทีมนี้นะครับ ในส่วนของทีม Overload เนี่ยก็ยังพอเล่นได้นะครับมันถือว่าก็โอเค ตีบอสได้นะครับในส่วนของทีม Overload นะครับก็จะมีสมาชิกทีมดังนี้นะครับก็จะมีเบนเน็ตไรเดน แล้วก็ยาเอะมิโกะแล้วก็เป็นเชฟซุสนะครับซึ่งเล่นกับทีม Overload นะครับโดยที่แนะนำสำหรับทีมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำ ให้ไปเล่นกับมอนตัวเล็กๆเท่าไหร่นะครับเพราะว่า Overload เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้ monster มันกระเด็นนะครับเป็นมอนตัวเล็กๆเนี่ยจะกระเด็นแต่ถ้าเป็น monster บอสเนี่ยก็โอเคใช้งานได้นะครับแต่ทีมเนี่ยเรียกได้ว่าก็ไม่ค่อยได้โดดเด่นเท่ากับ2ทีมที่แล้วนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นทีม Hyperbloom นั่นเองนะครับซึ่งเป็นสายของที่แยกออกมาจากสายหลักที่มันไม่ใช่สาย damage นะครับซึ่งของทุกอย่างเนี่ยเราจะลื้อออกหมดเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าสาย Hyperbloom เนี่ยก็จะเป็นการเน้นชำนาญธาตุเพื่อให้ปฏิกิริยาไฟฟ้าในการปิดนะครับหลังจากที่สร้างมะเฟืองออกมาแล้วนะครับซึ่งรื้อของออกหมดเลยนะครับเล่นคนละอย่างไม่ได้ใส่ artifact เหมือนกันปั้นง่ายกว่ากันเยอะนะครับซึ่งในไรเดนสายเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำให้เล่นเป็นสาย EM หรือว่าเป็น Hyperbloom ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งอาวุธที่ใส่ก็จะเป็น Dragon Bane นะครับเอาไม่เต็มไปเลยนะครับขัด5ไม่จำเป็นขัด1ก็ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยเราไม่ได้ใช้ที่เราใช้จริงๆก็คือค่า EM ที่ให้มากับอาวุธนะครับ แล้วก็ artifact เนี่ยเราเน้น EM ใส่ยำก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นใส่เป็นเซตก็ได้นะครับ ใส่เป็นเซต Gilded Dream หรือว่าเป็นเซต Flower of Paradise Lost นะครับ ซึ่ง Flower of Paradise Lost เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นให้กับมะเฟืองได้นะครับ ซึ่งมันเป็นเซตที่แรงที่สุดนะครับ แต่สำหรับการฟาร์มเนี่ยไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถใส่ยำก็ได้นะครับ เน้น EM ก็ดีนะครับ โอเคครับผม และในส่วนนี้ก็จะเป็นการแนะนำ rotation ในทีมของ Raiden Nation นั่นเองนะครับ ซึ่งผมขอใส่เป็น Famunes แล้วกันนะครับ เพื่อให้ damage ของตัวละคร Raiden เนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่าผมมี C2 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะ save ในส่วนของ damage เพื่อที่จะ ให้เข้าถึงกับคนอื่นด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะแรงเกินไปนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับท้าทายมัน โดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะ เริ่มต้นด้วย skill ธาตุก่อนนะครับตรงนี้ set up ด้วย skill ธาตุก่อนนะครับ แล้วก็เอาซิงชิว มากด skill นะครับ แล้วก็เป็นเน็ต E Q เต็งหนิง E Q มีตีบ้างนะครับ เพื่อให้ ซิงชิวมันออกนะครับ แล้วก็ ulti นะครับ ตรงนี้ ผมไม่ตีคีย์ด้วย แล้วก็เราตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปิดด้วย ulti แล้วก็วน rotation ใหม่อีกรอบหนึ่ง นั่นเองนะครับ ในส่วนของทีม Raiden Nation นั่นเองนะครับผม ครับผม ในส่วนของทีม Raiden Hyper Carry นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test ให้ดูกันดีกว่านะครับ ด้วยคาซึฮะ แล้วก็ซานะ Raiden แล้วก็ Bennett นะครับ โอเค เริ่มกันดีกว่านะครับ เราท้าทายมันอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้มันพร้อมแล้ว แล้วก็เปิดด้วย skill ธาตุของ Raiden นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คาซึฮะ ulti เลยนะครับ แล้วก็เอาเบนเน็ตนะครับ แล้วก็ซานะ Q E แล้วก็กลับมาไรเดนรับปั๊บติ ประมาณนี้ครับผมในส่วนของ Raiden Hyper Carry นะครับผม โอเคครับผม และนี่ก็เป็น ทีม Hyper Bloom Raiden นะครับ โดยมีสมาชิกทีมก็คือเป็นเหยาเหยาซิงชิวแล้วก็เป็นตัว MC ธาตุไม้นะครับ โดยซึ่งทีมเนี่ยผมจะแนะนำสำหรับคนที่หา ทีมเริ่มต้นนะครับในการเล่นด้วยความที่ว่าตัวละคร ในทีมเนี่ยมันเป็นตัว4ดาวหมดเลยนะครับ อันนี้ผมขอนับว่าเป็น4ดาวแล้วกัน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวน ดูกันดีกว่าว่า rotation มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็ เข้าต่อสู้กันไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยเราจะเริ่มจากการแปะไม้ก่อนนะครับแล้วเราก็เอาเหยาๆกด E ซิงชิว E Q แล้วลงไป E Q แล้วก็เอา MC E Q ครับแล้วหลังจากนั้นก็เอาไรเดนครับตอนนี้ก็ตัวอะไรตีก็ได้นะครับเอาเป็น MC ก็ได้เป็นไรเดนตีก็ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับเราแค่อยากให้ดาบน้ำซิงชิวมันออกเฉยนะครับ ก็ดูว่าตัวไหน ulti ไม่ครบตัวไหน skill มาแล้วก็กดนะครับตอนนี้เล่น Quick Swap ได้เลยนะครับทีมนี้ ก็สับตัวมั่วได้เลยนะครับ เล่นง่ายมาก ครับผม ไม่มีตัวไหนเป็นตัว damage เลยนะครับ เนี่ย ก็ rotation ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับมันแค่เริ่มต้นนะครับหลังจากนั้นก็ตัว ulti ตัวไหนพร้อมเรากดได้เลยนะครับจริงๆเรากดเหยาๆ ulti ก็ได้นะครับในช่วงนั้น ในช่วงที่ไม่มี skill อะไรทำงานนะครับก็สามารถใช้ ulti เหยาๆในการที่จะ heal หมู่แล้วก็ในการแปะไม้ในจำนวนมหาศาลก็ได้เช่นกันนะครับ ในทีมของ Hyperbloom ก็มีประมาณนี้ครับผม เข้าสู่หัวข้อของการเปรียบเทียบนะครับซึ่งตัวละครที่เปรียบเทียบของเรานะครับก็จะเป็น ของตัวที่เป็น DPS ธาตุไฟฟ้าเหมือนกันนะครับซึ่งตัวละครตัวนั้นก็คือคอดีนแล้วก็วาเลซ่านั่นเองนะครับ เป็นการเปรียบเทียบว่าตัวไหนมันเป็นยังไงนะครับไรเดนเนี่ยยังเก่งอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าเมื่อเทียบกับตัวละครยุคใหม่ๆอย่างเช่น2ตัวนี้นะครับผมโดย จะเปรียบเทียบไปตามหัวข้อต่างๆนะครับโดยเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ของตัวผมเองที่ได้พบเจอนะครับ ในส่วนของ gameplay เนี่ยเรียกได้ว่าง่ายนะครับเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆที่ มีการเล่นในตามเงื่อนไขต่างๆนะครับโดยข้อนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นการที่เรากด skill E แล้วยิงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ ค่าบ่วง พันธชีวันเนี่ยอยู่ในครึ่งหลอดแล้วหลังจากนั้นเราก็กด E ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นวาเลซ่าเนี่ยเราต้องกด E Q นะครับสลับกันไปนะครับ E T Q T อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็น gameplay ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากกว่าเมื่อเทียบกับตัวไรเดนเนี่ยซึ่งที่ทำให้ได้เห็นว่ามันมี gameplay ที่เข้าใจง่ายนะครับแต่ในมองในอีกมุมหนึ่งนะครับในด้านความสนุกหรือความหลากหลายก็อาจจะน้อยกว่าทีมอื่นที่จะมีเงื่อนไขในการทำ damage อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งก็มองในมุมนี้นะครับก็คือเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้มี gameplay ที่หลากหลายหรือท้าทายขนาดนั้นนะครับในส่วนของ gameplay แต่ในส่วนของการปั้นเนี่ยด้วยความที่ต้องการค่าสถานะเยอะและหลายส่วนและอยู่ในสัดส่วนที่เยอะทำให้ตัวละครไรเดนเนี่ยเป็นตัวละครที่ปั้นค่อนข้างยากกว่าตัวอื่นแต่เซต emblem เนี่ยก็สามารถใส่ได้หลายตัวเช่นกัน แต่ถ้าคุณคิดจะใส่เป็นทีม Nation เนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับที่จะฟาร์มให้กับตัวละครอย่างไรเดนเพราะทีม Nation เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะใช้ artifact ชิ้นนี้กันหมดเลยนะครับยกเว้นตัวของตัวเบนเน็ต ซึ่งในส่วนของอาวุธเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆเนี่ยก็ถือว่ายังหาฟรีได้นะครับแล้วเป็นอาวุธที่ดีมากๆในสายฟรีนะครับก็คือ The Catch นะครับซึ่ง The Catch เนี่ยได้จากการตกปลานะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าถือว่าคุ้มในการทำนะครับ ซึ่งมันต่างจากตัวละครอื่นๆที่ผมได้กล่าวไปก็คือคอรีนกับวาเลซ่าเพราะว่าตัวคอรีนเนี่ยจะต้องเล่นกับค่าบวกนะครับส่วนวาเลซ่าเนี่ยเป็นสื่อเวทที่ทุ่มโจมตีด้วยทำให้มี mechanic เนี่ยที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับซึ่งต่างจากตัวไรเดนเนี่ยที่มีอาวุธฟรีให้ที่มันเป็นเฉพาะทางเลยนะครับเป็นความเสียหาย ulti แล้วก็มีอัตราคีของ ulti ให้ด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างเหมาะนะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าเป็นของฟรีนะครับยังดีกว่า นะครับใช้ได้ดีด้วยนะครับ และความสามารถของไรเดนเนี่ยที่ค่อนข้างโดดเด่นกว่าตัวละครอื่นๆก็คือความสามารถในการ support นั่นเองนอกจากจะเพิ่มความเสียหาย ulti ให้กับตัวละครอื่นๆแล้วนะครับยังมีการที่จะฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวละครอื่นๆด้วยซึ่งต่างจาก ตัว damage อื่นที่เน้นในการทำ damage อย่างเดียว นะครับใน C2 เนี่ย ซึ่งเรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้ ก็จะเทียบเข้ากับตัวละครอื่นๆนะครับแต่ในส่วนของ C0 เนี่ยก็ถือว่าเรื่อง damage เนี่ยอาจถึงเรื่อง damage ส่วนตัวเนี่ยอาจจะยังได้กว่าตัวอื่นบ้างแต่ก็ยังมีความสามารถในการ support นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นหลักของอาคอนเลยนะครับในช่วงแรก นะครับผม ในเรื่องการจัดทีมเนี่ยเรียกได้ว่าหลากหลายมากๆนะครับ ก็คือเป็นเล่นสาย damage เนี่ยก็ยังมีการเล่น damage เป็น hypercarry หรือเล่นกับทีม Nation หรือแม้กระทั่งการที่เราเอาตัวละครตัวเนี้ยไปเล่น hyperbloom เป็นการพลิกแพลงการเล่นไรเดนในอีกมุมหนึ่งเลยนะครับก็คือไม่ได้สน skill ในด้านการทำ damage ของไรเดนเลยนะครับแต่เอาในส่วนของการแปะธาตุที่มาจาก skill E เนี่ยในการใช้งานในทีมนั้นนะครับในส่วนของ hyperbloom แต่ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัวละครอื่นๆที่มีความโดดเด่นในด้านการทำ damage ไปเลยนะครับซึ่งโยกมาเล่นกับทีมอื่นๆที่มันเป็นทีม support อย่างเงี้ยค่อนข้างยากมากนะครับเมื่อเทียบตัวคอรินแล้วก็ตัวเลซ่านะครับ ก็คือในการจัดทีมเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายมากๆนะครับ ในด้านความแรงเนี่ยซึ่งต้องขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่าใน C0 เนี่ยถือว่าค่อนข้างเบากว่าตัวอื่นอยู่พอสมควรนะครับแต่ต้องยอมรับว่าในด้านความหลากหลายของตัวละครตัวเนี้ยซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวละครตัวเนี้ยเบากว่าตัวอื่นใน C0 นะครับแล้วก็จะโดดเด่นในด้าน damage จริงๆก็คือใน C2 นะครับในส่วนของตัวไรเดน นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงนะครับด้วยความที่ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีมานานแล้วนะครับทำให้คอนเทนต์บางอย่างเนี่ยมันเอนเอียงไปที่ตัวละครใหม่ๆแต่ตัวไรเดนเนี่ยก็ยังพูดได้ว่าสามารถยังเล่นได้จนถึงปัจจุบันนะครับแต่ดูจากการเปรียบเทียบ นะครับกับตัวอื่นเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นกับตัวอื่นรวมไปถึงความหลากหลายของตัวละครด้วยเช่นกันนะครับ สรุปจบนะครับภาพรวมของตัวละครเนี่ยผมมองว่าก็ยังเก่งจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ต้องยอมรับว่าเรื่อง damage ส่วนตัวเมื่อเทียบกับ damage ตรงๆของตัวละครอื่นเนี่ยยังอ่อนกว่าเล็กน้อยนะครับ ทำให้เราน่ะมองว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็น DPS on field มากกว่านะครับใน C0 ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็แล้วแต่ทุกคนจะตัดสินใจนะครับ ว่าเราควรที่จะเปิดตัวละครตัวนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งคลิปที่ผมทำณตอนนี้ก็เป็นการประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับ ว่าควรจะเปิดหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับคนที่อวยนะครับ ก็จัดเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังดูก่อนนะครับ เป็นผู้เล่นใหม่ว่าตัวละครตัวนี้ควรจะเปิดหรือเปล่า ก็ให้คลิปนี้เป็นประกอบการตัดสินใจดีกว่านะครับ ว่าควรจะทำยังไงนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆเนี่ยการที่มาอินาซึมะได้เนี่ยก็จะต้องเลเวล30 กว่านะครับ ถ้าจะไม่ผิด ซึ่งมันทำให้ ก็ยากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถึงมาถึงได้ก็โอเคนะครับ ถือว่า ดีนะครับ เพราะว่าทีม 4 ดาวเนี่ย ก็ทีม Nation เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าปั้นเสร็จเนี่ย เล่นได้ตลอดเลยนะครับแทบจะได้ตลอดเลยนะครับ ถ้ามอนมันไม่ แบบ มีต้านทานไฟฟ้าหนักขนาดนั้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe แชร์ให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปละ ก็ขอให้ทุกคนได้ไรเดนใน 10 โลนะครับ 1 โลก็ได้ เอาให้น้อยกว่านั้นนะครับ โอเค งั้นไปละ บ๊ายบาย โอ้ ลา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  เอ้ย เออว่ะหิวอาหารพอดี เราก็อยากกินอาหารของฝีมือสุดที่รักเรา กินอะไรดีนะ เอาเป็นอันนี้ละกัน เราก็อยากกินอาหารฝีมือสุดที่รักของเรา เอ๊ะไรเดนอยู่ไหนนะ โชกุน ฮะ ตัวละครนี้ทำอาหารไม่ได้ เอ้า